สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ในวันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในเรื่องตัวประกอบนะคะสำหรับเรื่องนี้นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ แต่ในชั่วโมงนี้คุณครูก็จะทบทวนให้ก่อนอื่นเลยเราจะไปดูความหมายของตัวประกอบกันเลยนะคะ นักเรียน ตัวประกอบหมายถึงอะไร หมายถึงจำนวนนับที่หารจำนวนนับที่กำหนดให้ได้ลงตัวนะคะ ซึ่งจำนวนนับแต่ละจำนวนมีตัวประกอบมากกว่า 1 ตัวนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เช่นนะคะ A จะเป็นตัวประกอบของ B ก็ต่อเมื่อ B หารด้วย A ลงตัว หรือว่าเราจะกลับอีกในหนึ่งก็คือ A หารด้วย B ลงตัวนะคะนักเรียน ตัวอย่างเช่น 30 หารด้วย 6 ลงตัว แสดงว่า 6 เป็นตัวประกอบของ 30 นะคะ ตัวอย่างที่ 2 30 หารด้วย 4 ไม่ลงตัว แสดงว่า 4 ไม่เป็นตัวประกอบของ 30 นะคะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งจำนวนนับที่หาร 18 ลงตัวมีอะไรบ้าง หรือพูดกันง่ายๆก็คือ มีตัวเลขอะไรบ้างที่หาร 18 ลงตัว เริ่มที่เลข 1 นะคะนักเรียนมาดูตัวอย่างกัน ตัวประกอบของ 18 ตัวที่หาร 18 ลงตัวได้แก่ 1 2 3 6 9 และ 18 แสดงว่า 1 2 3 6 9 และ 18 เป็นตัวประกอบของ 18 นะคะ ทีนี้คุณครูมีวิธีที่ทำให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น อย่างเช่นครูยกตัวอย่าง 18 ใช่ไหมคะ อันดับแรกนักเรียนลองคิดก่อนว่าอะไรหาร 18 ลงตัว หรืออะไรคูณ 18 ลงตัว ถ้าวิธีที่คุณครูแนะนำคือใช้การคูณนะคะ เช่น นักเรียนลองคิดซิว่าอะไรคูณกันได้ 18 บ้าง ตัวแรกมีอะไรคะมี 1 คูณกับ 18 จะได้ 18 มีอะไรอีก 2 คูณอะไรคะ 2 คูณ 9 ก็ได้ 18 หมดหรือยัง มีอีกหนึ่งตัวก็คือ 3 คูณ 6 นะคะ ได้ 18นี่คือวิธีคิดแบบง่ายๆ ลองดูซิว่าครบหรือยัง ถ้าหมดแล้วนักเรียนก็เอาตัวเลขพวกนี้ค่ะ มาเขียนใหม่นะคะ เรียงจากเลขที่ 1 หรือเรียงจากตัวเลขที่น้อยที่สุดไปหาตัวเลขที่เยอะที่สุด ตัวแรกคือ 1 ก็คือ 1 ตัวนี้นะคะ เริ่มที่ 2 ก็คือมันจะเรียงลำดับของมันเองนะคะ เรียงจนกว่าจะครบทุกตัว พอเขียนเสร็จปุ๊บเราต้องเช็คคำตอบด้วยนะคะ เหมือนคุณครูสอนในชั่วโมงว่าเราต้องจับคู่ก่อน จับคู่ยังไง ตัวเลขตัวที่1นะคะ คูณกับตัวสุดท้าย ลองเช็คคำตอบซิว่าถูกไหม1คูณ18 ได้ 18 2คูณ9ก็ได้ 18 3คูณ6ก็ได้ 18 เป็นการเช็คคำตอบ ถ้าเราเช็คคำตอบทุกข้อ แสดงว่าข้อนั้นถูกต้อง เราอย่าประมาทนะคะ เราทำเสร็จปุ๊บเราต้องเช็คคำตอบ เช็คข้อสอบทุกข้อเพื่อความถูกต้องนะคะ พอทำได้พอจำได้กันได้ยังนะคะ ถ้าจำได้แล้ว วันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทบทวนนะคะ ทบทวนเรื่องตัวประกอบนะคะ คุณครูมีการบ้านให้ทั้งหมด 5 ข้อนะคะ 5 ข้อนี้ให้ทำส่งในพรุ่งนี้นะคะ นักเรียนจะเขียนใส่สมุดก็ได้ เขียนใส่กระดาษ A4 ก็ได้นะคะ คุณครูจะทิ้งท้ายไว้ 5 ข้อนะคะ 5 ข้อนี้เป็นการบ้านนะคะ ให้นักเรียนหาตัวประกอบทุกตัวของจำนวนนับนะคะ คุณครูจะให้ทำ5ข้อ นักเรียนก็เติมตัวเลขนะคะ เช่นตัวประกอบของ 12 ได้แก่อะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะลองยกตัวอย่างการบ้าน1ข้อคิดเหมือนเดิมนะคะ หลักการง่ายๆ อันดับแรกนักเรียนคิดก่อน อะไรคูณกันได้ 12 บ้าง ก็คือ 1 คูณกับ 12 นะคะ ตัวต่อมามีอะไรอีก 2 คูณกับ 6 มีอีกไหมคะ 3 คูณกับ 4 หมดหรือยังถ้าหมดแล้ว เราก็เอาลงมาจัดเรียงเหมือนเดิม เริ่มที่เลข 1 2 3 4 6 และ 12 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูนะ ไว้เจอกัน